เอาละครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับลุงมิ้นเหมือนเดิมนะครับในเกม Swords of Legends Mobile นั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้ลุงจะมาพูดถึงวิธีการที่เราจะได้รับตัวละครระดับขั้นเทพระดับปรมาจารย์และระดับอื่นๆแบบฟรีๆกันนะครับว่ามันจะมีช่องทางไหนหรือว่าจะมีวิธีไหนบ้างที่เราสามารถรับตัวละครแบบฟรีๆกันได้นะครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกม Swords of Legends Mobile Ni no Kuni Cross World Diablo Immortal Apex Legends Mobile โตหลัวตาลู่สัปยุทธวิญญาจารย์ YS6 Mobile รวมไปถึงเกมอื่นๆอีกมากมายอาทิเช่น Free Fire 7 Night 2 ROV Ragnarok M Eternal Love Ragnarok X Next Generation PUBG Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็ลุงขอแนะนำเจ๊น้ำการค้านะครับเปิดบริการมาแล้วมากกว่า 5 ปี เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยแน่นอนต้องเจ๊น้ำการค้านะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปของลุงได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเราก็มาเข้าเรื่องของเรากันเหมือนเดิมเนาะก็วิธีนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 4 วิธีที่เราสามารถรับตัวละครฟรีๆได้นั่นเองนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปสุ่มกาชาให้ ลุ้นดวงหรือว่าช้ำใจเล่นๆในความเกลือที่เกิดว่ารอบไหนเราไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับลุงต้องพูดไว้ก่อนเลยนะว่าวิธีพวกนี้ผู้เล่นหลายๆคนอาจจะรู้แล้วเนาะแต่ว่าผู้เล่นหลายๆคนบางกลุ่มอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามีวิธีนี้อยู่ที่เราสามารถรับตัวละครแบบฟรีๆได้นั่นเองนะครับคลิปนี้เนาะลุงก็เลยจะพามาดูว่าเราสามารถรับได้โดยวิธีไหนบ้างนั่นเองนะครับวิธีแรกเลยนะครับเป็น basic พื้นๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครมาเล่นเกมนี้เนาะก็คือจะอยู่ที่อั่งเปาเซิร์ฟนั่นเองที่เป็นรูปพัดสีส้มๆตรงนี้นะครับ วิธีที่เราจะได้รับไอหรานเนาะก็จะมีวิธีอยู่ก็คือง่ายๆเลยเราต้องทำ quest ของเขาให้สำเร็จนั่นเองนะครับซึ่งจะมี quest อยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 วันนะครับเราต้องสะสมจำนวน quest ที่สำเร็จแล้วให้ได้ 30 นั่นเองนะครับก็เท่ากับว่า 8 วันนี้เราต้องทำ quest ให้บรรลุ 30 quest ให้เงื่อนไขของเขาสำเร็จนั่นเองนะครับไม่จำกัดว่าเราจะต้องทำ5วันทุก quest ให้สำเร็จนะจะเป็นวันที่ 6 วันที่ 7 ก็ได้นะครับเราจะทำยังไงก็ได้ให้มันครบ 30 quest นะครับหรือว่าเงื่อนไข 30 ข้อให้เสร็จนั่นเองนะครับส่วนเมื่อเสร็จแล้วเราสามารถกดมารับไอราดตรงนี้ได้นะครับทางขวาล่างและที่เหลือเนี่ยก็คือผลพลอยได้ที่เราจะได้ item ต่างๆถ้าเกิดว่าเราทำบรรลุ quest ต่างๆให้สำเร็จนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็มาถึงวิธีที่ 2 กันนะครับวิธีที่2เนี่ยจะอยู่ที่ตรงหน้า quest ตรงนี้เลยท่านผู้ชมตรงหน้า quest ตรงนี้นะครับเมื่อเราเริ่ม quest มาเขาจะมี quest อยู่ 3 อย่างก็คือ quest รายวัน quest รายสัปดาห์นั่นเองนะครับรวมไปถึง quest มือใหม่ด้วยซึ่ง quest มือใหม่เนี่ยจะเป็น quest ที่แจกตัวละครให้กับเรานั่นเองนะครับในบทเริ่มต้นนะครับเขาจะแจกตัวละครระดับปรมาจารย์หรือว่าระดับสีม่วงนั่นเองนะครับซึ่งลุงแนะนำว่านะครับลูกเฟยเนี่ยสามารถใช้แทนกันได้กับตัว ละครระดับขั้นเทพที่เป็น support เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีเราสามารถเลือกใช้ตัวนี้ได้นะครับปั้นเป็น support ภายในทีมได้นั่นเองนะครับในส่วนนี้นะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้ตัวละครขั้นเทพนะครับให้มาดูที่บทสุดท้ายนะครับจะเป็นบทจุดสุดยอดนั่นเองนะครับซึ่งเป็นบทที่สุดท้ายแล้วนะครับซึ่งเราต้องทำ quest เงื่อนไขของเขาให้เสร็จซึ่งเขาจะบอกอยู่เนาะว่าเราต้องทำอะไรบ้างอะไรบ้างนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ลุงบอกเลยว่าต้องใช้เวลาสักหน่อยเพราะว่าทีมเราอาจจะใช้เวลาในการปั้นให้ผ่านเงื่อนไขเนี่ยยากอยู่พอสมควรนะครับซึ่ง quest สุดท้ายเนี่ยก็คือการทำตัวละครหรือว่าทำกรอบประดิษฐ์ของเราให้ถึงเลเวล60นั่นเองนะครับซึ่งต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับในส่วนนี้เนาะแล้วเมื่อเราทำครบเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วจนขีดด้านล่างเต็มนะครับเราสามารถเลือกสุ่มตัวละครนะครับเขาจะแจกแบบสุ่มนะท่านผู้ชมจากรายชื่อด้านล่างนี้นะครับ1ตัวให้กับเรานั่นเองซึ่งเป็นตัวละครระดับขั้นเทพนั่นเองนะครับใครโชคดีที่อยากได้ซื่อเย่หรือว่าซุยห้าวก็สามารถมาลุ้นเอาตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มาถึงวิธีที่3นะครับที่เราสามารถหาตัวละครแบบฟรีๆได้นั่นเองนะครับมาดูที่กรอบประดิษฐ์ท่านผู้ชมก็จะเป็นวิธีการที่เราเนี่ยสามารถรับได้เนาะก็คือจากการผสมจิ๊กซอว์หรือว่าเก็บชิ้นส่วนตัวละครให้ครบนั่นเองนะครับเราก็สามารถรับตัวละครฟรีๆได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครที่เป็นระดับขั้นเทพเนี่ยเราก็ต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะครับตามกิจกรรมต่างๆหรือว่าตาม quest ต่างๆอนาคตเขาต้องเปิดมีให้เราทำแน่นอนนะครับลุงคิดไว้แบบนั้นเนาะซึ่งตอนแรกๆเนี่ยนะครับลุงก็ได้ไปแล้ว1ตัวนั่นเองนะครับซึ่ง จะเป็นตัวละครที่เขาแจกโค้ดมาซึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับไปหลี่นั่นเองนะครับลุงก็ได้ไปแล้ว1ตัวนะครับสำหรับตัวฟรีๆเนาะส่วนตัวต่อมาที่ลุงรับได้นะครับก็จะเป็นระดับปรมาจารย์และตัวนี้นะครับนี่สะสม จิ๊กซอว์ครบแล้วนะครับลุงก็อัญเชิญได้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับได้มีอีก1ตัวนะครับซึ่งลุงมีอยู่แล้วเหมือนกันเอาไว้ up skill เหมือนกันนะครับในส่วนนี้นะและในส่วนของจิ๊กซอว์เราสามารถหาได้จากไหนบ้างนะครับมันก็จะมีตลาดอยู่นะที่ว่าหลักๆเลยนะครับไปที่ร้านค้านะครับท่านผู้ชม แล้วก็มาที่ตลาดนะครับนี่เขาก็จะสุ่มเศษจิ๊กซอว์ตัวละครไม่ว่าจะเป็นระดับสีเขียวระดับฟ้าระดับม่วงหรือว่าระดับทองนะครับเขาจะสุ่มให้เราเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสมาเจอระดับที่เป็นขั้นเทพหรือว่าเป็นแบบปรมาจารย์ที่เราต้องการเนี่ยเราก็กดซื้อไว้ได้เลยนะครับอย่างเมื่อเช้านี้ลุงเจอระดับสีทองเหมือนกันนะครับหรือว่าระดับขั้นเทพเนี่ยลุงก็ได้ซื้อเก็บไว้ไปบางส่วนนะครับวิธีต่อมาที่เราจะได้เศษตัวละครให้เรามาดูที่บรรพการนะครับ มาที่ข่าวลือท่านผู้ชม ในส่วนนี้เราสามารถส่งนะครับส่งสำรวจได้นั่นเองนะครับเมื่อสำรวจแต่ละขั้นเนี่ยเขาจะมีจำนวนขั้นอยู่จะเพิ่มตามเลเวลของเรือเหาะของเรานั่นเองนะครับซึ่งลุงเนี่ยตอนนี้ เรือสำรวจของลุงหรือว่าเรือเหาะของลุงเนี่ยเป็นที่เลเวล5แล้วนะครับลุงสามารถส่งได้5ตัว5รอบแล้วนะครับในส่วนนี้เนาะเมื่อเรากดรับรางวัลเนี่ยเราสามารถรับเศษตัวละครต่างๆได้นะครับซึ่งตัวนี้เขาจะสุ่มออกมาให้เรานะไม่กำหนดว่าต้องเป็นสีใดสีหนึ่งนะครับถ้าโชคดีเราอาจจะได้ตัวระดับ ขั้นเทพด้วยก็ได้นะครับก็มาถึงวิธีสุดท้ายที่เราสามารถรับตัวละครระดับปรมาจารย์หรือว่าขั้นเทพได้นั่นเองนะครับมาที่ Map นี้แหละท่านผู้ชมบรรพการนะครับมาดูที่ลูกโลกตรงด้านขวามือนะครับเขาจะเขียนว่า ไร้พรมแดนนั่นเองนะครับซึ่ง dungeon ตัวนี้จะเปิดก็ต่อเมื่อเราผ่านเนื้อเรื่องลุงไม่แน่ใจว่าเนื้อเรื่องที่ 6 หรือเนื้อเรื่องที่7นะครับเมื่อเปิดมาแล้วนะครับเขาจะให้เราใช้ชมพูทวีปตัวนี้ในการเปิดเข้าไปนะครับเมื่อเราเข้าไปแล้วสะสม quest ของเขาให้เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถแลกรับรางวัลได้นะครับตัวแรกเลยจะเป็นตัวนี้นะครับที่สามารถรับได้นั่นเองนะครับ พอเลเวลต่อมาถ้าเกิดว่าเราอัพเลเวลตรงนี้นะครับทางด้านล่างขวาแล้วนะครับเราก็สามารถมารับตัวละครตัวนี้ได้อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นระดับปรมาจารย์เหมือนกันนะครับส่วนตัวต่อมาตัวที่3นะครับเงื่อนไขของเขาก็คือต้องทำเลเวลด้านล่างเนี้ยหรือว่าเลเวลของดินแดนไร้พรมแดนเนี่ยให้ถึงเลเวล3ก่อนนะครับถึงจะแลกรับตัวนี้ได้นั่นเองนะครับไปถึงตัวสุดท้ายซึ่งเป็นตัวระดับปรมาจารย์หรือว่าระดับสีทองนั่นเองนะครับเหมือนกันเราต้องทำระดับเลเวลของ ดินแดนไร้ขอบเขตตรงเนี้ยนะครับให้ถึงเลเวล4เราถึงจะมารับได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำ quest จนหลอดตรงนี้เต็มแล้วนะครับหลอดสีเหลืองๆเนี่ยเต็ม100เมื่อไหร่นะครับเราสามารถแลกตัวละครตัวแรกได้เลยตัวที่2เราก็สามารถแลกได้นะครับแต่ว่าเงื่อนไขมันจะเยอะขึ้นนิดนึงนะครับก็คือต้องทำเกรดตรงนี้ให้ถึง150นะครับตัวต่อไปมันก็จะเกรดเยอะขึ้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องใช้เวลานิดนึงในการแลกนั่นเองนะครับเดี๋ยวลุงจะพาเข้าไปดูสักนิดนึงนะครับเพราะว่าลุงมี1เม็ดพอดีนะครับ เดี๋ยวลุงจะพาไปดูก่อนว่าเราจะรับเจ้าชมพูทวีปได้จากไหนบ้างนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยก็คือการผ่านด่านต่างๆนั่นเองนะครับเราสามารถรับได้ที่กล่องของขวัญด้านล่างเมื่อเราทำ quest สำเร็จหรือว่าการผ่าน chapter ต่างๆนะครับ ผ่าน quest ต่างๆแล้วครบ12 quest นะครับเรามาดูที่กล่องตรงนี้ได้เลยเขาจะให้เรา1เม็ดนั่นเองนะครับพร้อมกับชิ้นส่วนตัวละครนั่นเองนะครับรวมไปถึงสมุดสุ่มด้วยนะเอาไว้สุ่มตัวละครนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้วิธีแรกผ่านไปสำหรับชมพูทวีปเนาะวิธีที่2นะครับก็จะอยู่ที่หน้า quest ท่านผู้ชม จะอยู่หน้า quest ตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ quest รายสัปดาห์นั่นเองนะครับจะอยู่ที่กล่องที่4อยู่ที่160แต้มนะครับถ้าเกิดว่าค่า Active 160 แต้มเมื่อไหร่กล่องตรงนี้เราสามารถกดรับได้นะครับจะได้ชมพูทวีปไป1เม็ดเหมือนกันนะครับซึ่งลุงก็รับไปหมดแล้วของวันนี้นั่นเองนะครับ เรากลับไปที่ดินแดนไร้ขอบเขตกันต่อนะครับนี่เปิดใช้ชมพูทวีปให้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ไม่ต้องทำอะไรมากท่านผู้ชมในนี้คุยคุยสู้ๆอยู่แค่นั้นเองนะครับคุยคุยจบๆสู้ๆท่านผู้ชมคุยไปเรื่อยๆคลิกไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย เขาก็จะมีให้เราสู้นะครับเราก็สามารถเข้าไปสู้ได้เลยซึ่ง ภายในด่านนี้จะไม่ยากเท่าไหร่ท่านผู้ชมตัวละครที่เราจะผ่านด่านด้วยเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็ใช้ทีมหลักๆของเราได้เลยเนาะเคลียร์แป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาถึงบอสแล้วนะครับนี่เห็นไหมโจมตีไปทีเดียวก็เกือบตายแล้วนะครับไม่ยากเท่าไหร่เนาะ ก็จบแล้วง่ายๆใช้เวลาไม่นานนะครับ22วินาทีลุงก็จบแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเอง เมื่อจบแล้วเราก็คุยแบบนี้นะครับเราก็ได้รับของรางวัลแล้วซึ่งเจ้าเมล็ดตัวเนี้ยนะครับผลไร้จำกัดเนี่ยเราต้องเก็บไว้นะท่านผู้ชมเราต้องเก็บไว้ในการอัพเลเวลนะครับแล้วในส่วนนี้แต้มข้างล่างเห็นไหมท่านผู้ชมสังเกตไหม จะอยู่ที่58 แล้วนะครับ ทุกครั้งที่เราคุยเสร็จเนี่ยแต้มตรงนี้หลอดเกจข้างล่างก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ สังเกตนะตอนนี้ 58 แล้วนะครับ นี่เห็นไหมเขาก็จะมีให้เราเลือกเล่นแบบหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะ ลุงก็ลองเลือกดูนะครับ ว่าจะวางแบบไหนดีให้มันเข้าล็อกพอดีเป๊ะๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวลุงเลือกดูแบบนี้ได้ไหมได้พอดีเป๊ะโอเค เริ่มสำรวจนะครับ สำรวจเสร็จแล้วนะครับ เป้าหมายสำเร็จเราก็กลับมาคุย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 เหมือนเดิมจบเรียบร้อยนะครับ ได้มาอีกแล้ว หลอดเกจตรงนี้ขึ้นมาจะเป็น 70 แล้วนะท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ทำ quest ทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ เราก็สังเกตตรงแต้มตรงนี้นะทางด้านล่างนะครับมี 190 ใช่ไหมข้างบนตรงลูกนี้นะครับผลไร้จำกัดก็มี 190 เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้เนาะก็สู้จบไปแล้วนะครับ เราก็กดยืนยันออกไปได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราจะแลกตัวละครเราก็กดมาที่แลกรางวัลนะครับ สังเกตนะว่าเกรดตอนนี้เรามีอยู่ 190 นะครับ เช่นการผลตัวนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องเก็บให้ได้นะครับ ตามเงื่อนไขของเขานะครับ ลุงต้องเก็บให้ครบอีก 700 ลูกนะครับ ถึงจะอัพเลเวลต่อไปได้ เพราะฉะนั้นลุงจะไม่แลกตัวละคร 2 ตัวนี้แล้วนะครับ เพราะว่าลุงจะเก็บไว้แลกตัวละครตัวที่ 3 แล้วก็ตัวที่ 4 นั่นเองนะครับ ลุงต้องเก็บสะสมไว้นะครับ ให้ได้ 700 ถึงจะอัพเลเวลต่อไปได้นั่นเองนะครับ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีหาตัวละครแบบฟรีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับปรมาจารย์หรือว่าระดับขั้นเทพนั่นเองนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ แต่ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะคลิปหน้าเนี่ยลุงจะทำคลิปอะไรต่อไปเกี่ยวกับเกม Swords of Legends Mobile นะครับ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้บ๊ายบายครับ